สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนฝนจะตกนะคะ วันนี้ฝนทำท่าว่าจะตกอีกแล้ว เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยินดีต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ฝนฟ้าทำท่าว่าจะมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ผลไม้นะคะ เมื่อวานเราไม่ได้ทานเลยสักตะกร้านะคะ ฝนฟ้ามาก่อนนะคะ
บุญให้ตรอบไอ้บุญเขาถึกซ้ำบุ้งกับบุญหรอ
สวัสดีทุกท่านเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วก็ส่งกูแล้วน้อย
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ทักทายผ่านหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแวะเข้ามาทักทายพูดคุยนะคะ ผ่านหน้าจอช่องเล็กๆของเราได้นะคะเนาะก่อนฝนฟ้าจะมานี่นะคะ
มันเตรียมลง
ตัวอะไรเนาะนะคะ
เออ
<laughs> ขาหน้าขาหลัง
นี่นังเลือกเพื่อแต่ไม่แล้ว
ทักทายพูดคุยกับเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเยหนูเดิน ออกกำลังกายนะคะ
งานจุดเนาะ
ต้องเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ เปลี่ยนนะเจสุภู มือตะละเสียวตัว
อากาศตรงมันโค้งเลยทีเดียว
โอ้กลายเป็นโคงเขา ยังแต่ยังจริงเฮ้ย
นี่ก็มันไปอีก
ไอ้รถล้อนิ้ว
บ่องดูแล้วอง
แล้วมองออกแล้ว
องหมูจาน
บ่องได้ ทักทายเข้ามาได้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสามท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ คุณแม่จ๋าวันนี้เราจะเริ่มใส่เขาเรียกอะไรเนาะใส่ความคุ้นชินนะคะ ดูทำหน้า
นับสูตร
ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วอยากแวะเข้ามาพูดคุยทักทายนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาทักทายผ่านหน้าจอเข้ามาได้นะคะ
แห่งจัง
สวัสดีค่ะ คุณพ่อชุงนะคะ ยินดีต้อนรับจ้า
แห่งข้าง
พ่วงคอเดินเลย <laughs> ใช่ค่ะคุณพ่อวันนี้จะจัดการพ่วงคอนะคะเท่าคีนวานวาแกแกนวาบุญวางคลึง
คือหายตีดีนะ
ไม่ใช่คลึงไอ้หดจีตัวสลั่น
ตีนิ้วคือ
นิวว่าบุญจี
มีใครหาว่าแม่ง
สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ชนชนนะคะ เข้าทางข้างหลัง ฝนจะมาแล้วคุณพ่อ นิ้วกันกันอันในดอกหนึ่งเด้อ นี่นะ หอยตะวันไหน
แล้วต่อนะที่โซโซ
กระต่ายเด้อ นั่นเนี่ยละวันนี้นะ
นี่คือแกง เออ แกง ไอ้ที่นี่มัน นี่มันดูมันกระลัวอ่ะ ไอ้ลูกที่ทั้งแม่เลย
เรียนบ่
อันนี้โยนไปแบบนี้
เนี่ยไอ้กระเป๋าอะ เออ กระเป๋าสิ กระเป๋าจะไปลักเหรอ
เออ ในนู่นก่อนอันนู้นมาเนี่ย
โกนวันนี้ โกนคือละกี่ประกอบ โกนคือละกี่ประกอบบ่มัน โอ้ ฝนจะตกแล้ว ไอ้จิวลองเอาทีนะ
มา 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 มา
เอาไม่จำกัน แม่หนึ่งจำเอาพี่เอง ฮะ ไม่จำกัน ไม่จำกัน
โอ้ย ไหม จะคะแนนไปจากกันให้ต่อกันดีเลย
โอ้ย
มาเลย มา มาบัวมา มาเลยมา มา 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 มาเร็ว มาเร็ว
เป็ดที่หนึ่งนะ นี่มาแล้ว
กันกล่อง
พี่กันเป็ดที่หนึ่ง
เป็ดที่หนึ่ง
นี่กันทีเดียว ฝนตกแล้ว เดี๋ยวฝนตกแล้ว เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะคุณแม่ มันเดินกลางฝนไม่ได้นะคะ เอ๊ะ พายุสีเขียวพี่จื้อเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดไลฟ์กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เออ ไอโดะไหม